คำพ่อสอน วิชาการต่างๆที่เรียนที่สอบไล่กันได้นั้น โดยลำพังไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนเอาตัวรอดได้ และไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยสร้างสรรค์สิ่งใดให้เป็นประโยชน์แก่ตัว แก่ผู้อื่น แก่บ้านเมืองได้ ผู้มีวิชาการแล้วจำเป็นจะต้องมีคุณสมบัติในตัวเอง นอกจากวิชาความรู้ด้วย จึงจะนำตนนำชาติให้รอดและเจริญได้ คุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับทุกคนนั้น ได้แก่ ความละอายชั่ว กลัวบาป ความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งในความคิดและการกระทำ ความกตัญญูรู้คุณชาติบ้านเมือง และผู้ที่อุปการะตัวมา ความไม่เห็นแก่ตัว ความไม่เอารอด เอาเปรียบผู้อื่น หากมีความจริงใจ มีความปรารถนาดีต่อกัน เอื้อเฟื้อกันตามฐานะและหน้าที่ และที่สำคัญอย่างมากก็คือ ความขยันหมั่นเพียร พยายามฝึกหัดประกอบการงานทั้งเล็กใหญ่ ยากง่ายด้วยตนเอง ความตั้งใจ ไม่ทอดธุระ เพื่อความสะดวกสบายจากการเกียจคร้านไม่มักง่ายหยาบคายสะพรั่ง พระบรมราโชวาทพระราชทาน แก่คณะครู อาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล วันที่ 5 มิถุนายน 2522
When everything is turned to black, you don't know where to go. You need something to justify your soul. Silences are broken, confidence is gone. When everything you're holding on to falls. Yeah.
All the people selling truth on every corner now. They wait until the fear is.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนหลังโรงเจค่ะ
ซึ่งชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมของเรานะคะ แล้วเราจะไปดูกันนะคะว่าชุมชนแห่งนี้นะคะ มีแหล่งการเรียนรู้อะไรบ้าง ตามกันไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานชุมชนนะคะ คุณประชุมเพลงอ่อนนะคะ เป็นประธานชุมชนค่ะ ค่ะ หนูอยากทราบนะคะว่า ประวัติคร่าวๆอะค่ะของชุมชนเนี้ยค่ะ
ประวัติของชุมชน
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนทำนา
อ๋อ
ทำนาทั้งนั้นเลยยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นชุมชน
ที่ตรงนี้เป็นนา
ตอนนี้ บ้านก็ไม่เยอะอย่างนี้พอดีพวกต่างจังหวัดก็มาหางานทำขออยู่อาศัยอยู่ป้าเกิดที่นี่ ขออาศัยอยู่ก็แน่นหนาพอมาแต่งทางสำนักงานเขตจตุจักรแต่งตั้งให้เมื่อปี32ปี32มีประชาไอ
อืม
บ้านอยู่122หลังคาเรือนประชากร503คนรวมทั้งหมดทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
ในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ503คน
503คนปัจจุบันทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
แล้วมีการเลือกตั้งกัน
เลือกตั้ง
ทุกๆปีเลย
แต่ ชุมชนหลังโรงเจไม่มีการเลือกตั้ง สมัครอยู่ทีมเดียว
อ๋อเขาก็เลย
สมัครอยู่แค่7คนพอไปแต่งตั้งที่เขตทางอีก6คนเขาก็โหวตให้ป้าเป็นโหวตให้ป้าเป็นมาหลายสมัยแล้ว
อ๋อ
แสดงว่าป้านี้มีความเหมือนว่าเห็นใจเห็นทั่วถึงในชุมชนนะคะ
จะ ช่วยเหลือประชาชน ช่วยเหลือ
เป็นกี่สมัยแล้วนะคะ
โอ้โหตั้งแต่เป็น เท่าไหร่นะหลายสมัยแล้ว
อ๋อค่ะ
สมัยนี้3 ปีอีก
แล้ว ชุมชนหลังโรงเจของเราเนี้ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะมีศูนย์มีแหล่งการเรียนรู้หรือว่ามีการทำอะไรบ้างคะในแต่ละ
สมัยก่อนไอ้ทำไอ้เนี่ยน้ำผลไม้ส่ง
ในแต่ละ คือทำในชุมชนใช่ไหมคะเหมือนเป็น
ใช่ใช่
ร่วมกัน
ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
โอท็อปอย่างนี้ไหมคะ แสดงว่าเป็นโอท็อปของ
จ้ะ
เหมือนอุตสาหกรรมชุมชน
ของมูลนิธิสุพรรณิมิตรสนับสนุน
เป็นแบบโอท็อป
งบประมาณ
อ๋อ
ลงมาให้
เราก็ทำ
แล้วก็ทำกันรวมกลุ่มกันทำ
เหมือนเป็นโอท็อปแล้วก็กระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน
ส่ง
จ้ะ
ส่งออกไหมอะคะส่งขาย
ส่งขาย
แล้วตอนนี้ยัง
ตอนนี้คน
ทำ
หัวหน้ากลุ่มเสียชีวิตเป็นมะเร็ง
ก็ อ๋อก็เลยไม่ได้ทำต่อ
ก็เลยยังไม่ได้ทำต่อ ก็มีถักตะกร้าบ้างอะไรบ้าง ร้อยอะไรลูกปัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเป็นของโอท็อปของชุมชนเลย
ใช่
แต่ก่อนทำน้ำผลไม้ใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้มาทำร้อยลูกปักเย็บปักถักร้อยแล้วก็สานพูดตะกร้าโอเคขายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ทำ สานกระเป๋า
เหมือนหารายได้ให้กับ คนในชุมชน
ชุมชน
แล้วต้องไปทำทุกแล้วคนที่ไปทำอะค่ะคือเราเลือกยังไงคะหรือว่าใครอยากไปก็ไปไปเรียนอย่างเงี้ยแล้วใครมาสอน
เขาให้ เขาสมัคร
อ๋อสมัคร
ไปเรียนไปเรียน
ใครสมัครใจก็ไป
ไปเรียนที่
อ๋อไปเรียนก่อน
ไปเรียนก่อน ไปเรียนอยู่ที่ชุมชนหลังวคอ่ะศาลาเนกประสงค์เขา
เหมือนชุมชนใกล้เคียง
จะมีครูมาฝึกสอนใช่
แล้ว
แล้ว
พวกแบบว่า วัฒนธรรมประเพณีอะไรพวกเนี้ยล่ะคะมีแบบอะไรที่แตกต่างไหมอะคะ
ก็ มีลอยกระทง
อ๋อซึ่งเราจัดในนี้เลย
ประกวดนางนพมาศไปประกวดไปประกวดร่วมกับชุมชนหลังวค
อ๋อค่ะ
แล้วก็วันเด็กวันผู้สูงอายุก็จัดทุกเทศกาลเลยปีใหม่ก็เลี้ยงพระที่ศาลาเนกประสงค์เพราะว่าสร้างศาลาเนกประสงค์เสร็จ
คือทุกเทศกาล
เมื่อปีที่แล้ว
แล้วแหล่งการเรียนรู้อะไรที่เนี่ยค่ะแบบว่าถ้าเด็กๆแบบ
ก็คือสาร
มีหนังสือห้องสมุดเล็กๆอะไรเงี้ยมีไหมอะคะ
อ๋อตอนก่อนมูลนิธิกระจกเงาเอาหนังสือลงมาให้เป็นตู้
อ๋อ
หนังสือลงเด็กก็จะมาเอาหนังสือนั่งอ่านกัน
ค่ะ
แต่ตอนเมื่อพ.ศ. 54น้ำท่วม น้ำท่วมขึ้นไปครึ่งรวมครึ่งเสาอ่ะต้องลงแล้วก็พายเรือ กันก็เลยหนังสือ
ก็คือไปกับน้ำหมด
สลายไปหมดน้ำแรง แล้วก็ พอ ทางเขตทางหน่วยราชการเอาข้าวมาลงให้เอาน้ำมาลงให้ป้าก็
ช่วยเหลือความช่วยเหลือ
ประกาศเสียงตามสาย
ค่ะ
ให้หลานไปจัดข้าวให้ตามบ้านเนี่ยที่อาศัยอยู่
อ๋อค่ะ
ที่เขาไปอาศัยโรงเรียนบ้านลาดพร้าวก็ ไปไอแจกที่นู่นตอนนั้นป้าไปติดต่อราชภัฏจันทร์เกษมอ่ะได้แล้วด้วย
ค่ะ
ให้ไปอยู่ ให้ไปพักที่คนที่บ้านเตี้ยๆที่น้ำท่วมอ่ะ นี่พอดีเขาไปอยู่โรงเรียนบ้านลาดพร้าวกันหมด
อ๋อค่ะ
อาจารย์ราชภัฏยังโทรมาว่าไม่เห็นมาอยู่ <laughs> ไม่เห็นมาอยู่
ค่ะ
พาไปติดต่อกับประธานหลังวค
แล้ว ค่ะ แล้วแน่นอนแต่ละชุมชนนี่คือว่าเหมือนคนอยู่เยอะแล้วแต่ละครอบครัวมันจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วที่นี่มีปัญหาอะไรแบบหลักๆไหมคะในชุมชนนี้มีปัญหา อะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาที่เห็นชัดอะค่ะ
ไม่มี
แออัดเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของป้าไม่มี
ไม่มี
แบบปัญหายาเสพติดปัญหาแบบ
ไม่มีร้องเรียนไม่มีอะไร
ขโมยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
มีไหมอะคะ แต่ก็มีบ้าง
แล้วป้ามีกล้องวงจรปิด9 ตัว
อ๋อ
10 ตัวทั้งในบ้านเลย
เฉพาะตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าแบบ
ถ้ามีขโมย ขโมยเข้าก็ เปิดกล้องก็รู้หมดใครคนเข้าขโมยใคร
โอเคค่ะ
รู้หมดป้าได้จาก SML มา
ค่ะ
SML มา300,000มาทำกล้องวงจรปิด แล้วก็มาซื้อเครื่องขยาย แล้วก็เทถนนมั่งปรับปรุงมั่ง
ก็พยายามขยาย อ๋อก็พยายามปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อย
จ้ะจ้ะ แล้วป้าทำเรื่องที่อยู่อาศัย
ๆอืม
ออมที่อยู่อาศัยทำบ้านมั่นคงตอนนี้ป้ามีเงินออมอยู่ร่วมล้านบาท
อืม
ออมเดือนละหลังละ100
ของชุมชน
ของชุมชนขัดอันเดียวของป้า
รวมกันแล้วก็ อ๋อ
ชุมชนเดียว
อ๋อ
ทำเรื่องบ้านมั่นคงออมที่อยู่อาศัยไว้ ร่วมล้านแหละ
ถ้าบ้านใครมีปัญหาก็ช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
จะล้าน ใช่ใช่จ้ะ
แล้วเหมือนอย่างเช่นที่เด่นๆเหมือนเราทำโอท็อปอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราทำหยุดไหมพักไหมหรือว่าทำตลอดมีทำในชุมชนเลยไหมคะตรงสถานที่อยู่ในนี้เลยใช่ไหมคะ ทำเวลาไหนคะ
ก็ตั้งแต่4 โมงเช้าไป
แล้วผลงานนี้คือมีในชุมชนนี้เลยไหมคะที่อยู่ใน
ในชุมชนเดียว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็มีคนส่ง
โอเคค่ะ
ตอนน้ำท่วมมาปี54ป้าได้เรือของสน.พหลโยธินมาลำหนึ่ง แล้วก็มูลนิธิสุพรรณมิตร ADP จตุจักรที่ช่วยเหลือเด็กอยู่ในชุมชนค่าเล่าเรียนค่าหนังสือค่าเสื้อผ้า
ค่ะ
ทุกปี
อันนั้นเขาก็ช่วยเหลือทุกปีเลย
มาจากประเทศแคนาดา
อ๋อช่วยเหลือทุกปี
จ้ะ ตอนนี้เขาจะหมดงบแล้วเขาจะไปเขตอื่นพ.ศ. 15เนี่ยเขาไปเขตอื่นแล้ว
คือเขามีงบให้เราแค่นี้
เหลืออีกปีเดียว เขา ลงมาจัดเขามีงบให้แค่นี้
อืม
เขาไปช่วยเหลือเขตอื่นอีก อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วป้าก็พายเรือเนี่ย พายเรือดูตามลูกบ้าน แล้วก็แจกข้าวแจกน้ำแจกอะไรตามลูกบ้าน
ในช่วงน้ำท่วม
ที่ตอนน้ำท่วม ที่ลูกบ้าน ไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านลาดพร้าวก็ทางนู้นมาแจกหน่วยงานทางนู้นมาแจก ถ้าทางเขตจะลงก็โทรมาให้ป้าไปรับข้าวรับน้ำที่ตรงถนนตรงตีนสะพานเหล็กเนี่ยปากซอย
อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้น
จ้าจ้าจ้า
ตอนที่น้ำท่วม แล้วพอน้ำลดอะคะจะแบบมีวิธีจัดการกับแบบว่าบ้านเรือนยังไงอะคะ
พอน้ำลด ทางสำนักงานเขต ให้หลังละ5,000ก่อน หลังละ5,000 ต้อง
ตามบ้านเรือน
ให้พาทำเอกสาร แล้วก็เซ็นรับรองว่าบ้านหลังนี้ท่วมจริงท่วมจริง ขนาดป้านั่งเซ็นนะกลางคืนไม่ได้นอนเลยนะ ป้านั่งเซ็นตั้งแต่ เช้าไปยันเย็นเย็นไปยันสว่างอ่ะ แล้วก็ไปส่งเขตเป็นปึ้งๆนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็พอนั่นก็ประกาศไปรับ5,000เอามาทำ20,000อีกที่น้ำท่วม ที่บ้านเสียหาย20,000อีก ได้รับกันทั่วหมดทุกหลัง
เหมือนเราไม่บกพร่องในหน้าที่นะคะ
ถือว่า ป้าเป็นหัวหน้าชุมชนที่ดี แล้วแบบว่าเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมอะคะพวกแบบว่าขยะอะไรเงี้ยค่ะ
ขอขยะมีคนชักลาก
อ๋อ
คนชักลาก ออกไปให้รถ
มีคนดูแล
มีคนดูแล
ดูแลอยู่
จ้ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียขยะ
ไม่มีไม่มีจ้ะ
ชุมชนอะไรไม่มี
เวลานั่นก็ป้าก็ รณรงค์ เก็บขยะทำความสะอาดบางทีป้าเกณฑ์ทหารเกณฑ์มาลาบ11อะ
อ๋อ โห
มาช่วย
ค่ะ
เหมือนคนในชุมชนก็ให้
หัวหน้าชุมชนที่ดีมาก
ออกด้วยชุมชนออก
ร่วมด้วย
ช่วย
ด้วย
ร่วมมือกัน
กัน
จ้ะ
ช่วยเหลือ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะคุณป้านะคะ ที่ให้ข้อมูลนะคะ
อ๋อ
โอ้ เอาป้าอย่างนี้เลยเหรอลูก
ทำไมถึงไล่อะคะ
เหรอ
ป้าคะ
เอาโชคโชคอย่างนี้เหรอ
ปัญหาอะไรถึงถูกไล่อะคะ
เขาบอกว่าชุมชนลาดพร้าวคลองลาดพร้าวคลองบางบัวนี่มันในคลองนี่มัน เขาจะเอา คลองส่งน้ำเขาจะเอาแถวนี้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้ที่นี่มันเป็นของกรมทรัพย์สินหรือกรมธนารักษ์ป้าก็ไม่เข้าใจนะต้องถามคุณป้าแดงอีกทีหนึ่งเขาวิ่งเรื่องกันอยู่จะช่วยเหลือขออยู่ตรงนี้ เนี่ยต้องถามคุณลุงนั้นด้วย
อ๋อ
ป้าไม่ค่อยแน่ใจใจหายหมดป้าหนีไปอยู่แพร่สบายใจมากเลย โดนลมพัดเกือบไปแล้วหลังคาบ้านหมดเลยที่แพร่ไปแพร่17 วันอะ ไปจังหวะวันที่11ลมฝนมาเยอะมากเลยป้ากลัวจริงๆพอลมป้ากลัวนะป้าน้องสาวกลัวแต่ป้าก็ตื่นเต้นอะมองแล้วแบบตื่นเต้นมากเลยลมมันมากระโชกต้นมะม่วง
ถ้าสมมติว่าเขาไล่จริงแล้วจะไปไหนนะคะ
เขาบอกว่าจะให้ไปอยู่เพชรบูรณ์น่ะ
อ๋อ
ให้ไปอยู่เพชรบูรณ์รวมตัวให้ไปอยู่เพชรบูรณ์
อ้าว
แล้วเราทำมาหากินอยู่ที่นี่ใช่เด็กมันเรียนอยู่ที่นี่
แล้วคนที่ทำงานใช่ที่นี่ ใช่
เราอยู่ที่นี่มาป้าอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่ตั้งหลายปีแล้ว
แต่แฟนน่ะอยู่มา60 ปีแล้ว
โอ้
ตอนนี้แก69แล้ว
โอ
แล้วตัวป้าเองหนีมาแต่อยู่นี่
้
ตั้งแต่2523ดูแล้วจะไล่ป้าใจหายหมดเลยอ่ะ
ร้องเรียน
กลัวนะกลัวไปอยู่ที่อื่นร้องเรียนก็ เข้ากลุ่มกันเข้ากลุ่มกันตอนนี้ก็จะต่อต้านกัน
อ๋อต่อต้าน
ต่อต้านจะไม่ไปไหนจะอยู่ที่เดิม
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของชุมชน
ค่ะ ใช่ค่ะของชุมชนแม้บางคนนี่ช็อกตายเลยนะคนแก่ที่ว่ากูไม่รู้จะไปไหนหากินตรงนี้คิดมากเวียนหัวช็อกเลยอ่ะ <laughs> คุยกันนะอย่างป้าจีเลยอะไรพวกนี้นะคะคุยกันดูป้าโทษนะคะป้าทำกับข้าวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้าเดี๋ยวกับข้าวไหม้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นเลยสิ
<laughs>
ป้ายิ่งติ๊งต้องอยู่